คือที่ผ่านมาทักษิณเขาก็มีบทบาทหลายต่อหลายเรื่องอยู่แล้วนะเรื่องเศรษฐกิจพอพูดเรื่องอะไรปุ๊บเดี๋ยวสิ่งนั้นจะเกิด เห็นไหมครับ ตอนนั้นรัฐบาลยังอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งเรื่องแจกเงินหมื่น พอทักษิณไปพูด นะพูดที่งานแสดงวิสัยทัศน์ไปพูดที่เวทีหาเสียงที่เชียงรายวันรุ่งขึ้นรัฐมนตรีคลังก็รับลูกเด้งรับทันทีเลยว่ากำลังมีการพิจารณาเรื่องนี้กันอยู่ สุดท้ายมันก็แจกกันจริงๆเห็นไหมครับ ทักษิณพูดเรื่องว่ากระทรวงมหาดไทยที่อนุทินอยู่ดูภูมิใจไทยดูแลอยู่เนี่ยมันไม่ work เลยมันไม่ฟังก์ชันมันไม่งานมันไม่ออกเลยดันงานไม่ได้เลยอยากจะขอกระทรวงมหาดไทยกลับคืนมาดูแลเองจะได้ผลักดันงานได้เต็มที่แล้วอีกไม่นานในกระทรวงมหาดไทยก็มาอยู่ในมือของพรรคเพื่อไทยแล้วก็ส่งมือขวาที่ไว้ใจที่สุดอย่างภูมิธรรมเวชยชัยไปนั่งเป็นมทหนึ่งนะ คือพูดอะไรเนี่ยอีกไม่กี่ วันนะครับสิ่งนั้นเกิดขึ้น นี่แปลว่าเขามีอำนาจจริงในรัฐบาลชุดนี้ นะฮะ มีอำนาจจริงในรัฐบาลชุดนี้สามารถเสกหรือบันดาลอะไรต่างๆให้เกิดขึ้นในครม.ได้